เออ
อ๋อ
เนาะ
นี่บางทีบางทีครับ
อยู่ประเทศไทยได้กิโลเดียวพ่อสองกิโล
เออเออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ไม่ใช่หมดเดินไปหมดเลยก็ได้ครับ
โอ้ สองอันเนี่ยสองอันละโลหนึ่งแล้วนี่
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้เป็นช่วงที่ดอกเพิ่งผลัด
สองโล
เพิ่งติด ติดลูกแล้ว
อ๋อติดลูกแล้วนี่
แม่นทุกลูกเลยเห็นบ่คอหนึ่งยี่สิบกว่าลูกเลยตัวนี้สามสิบสี่สิบลูกแปลว่า เอ่อของกาแฟเฮานี่อยู่ประมาณ
ถ้าไปนู้นก็สองทุ่มอะครับถ้าไปสุดก็สอง
ห้าร้อยห้าสิบลูก ต่อกิโล ตัวนี้เขาผมนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เอาเลย
สิบสามข้อ
อืม
ข้อหนึ่งอ่ะ
จะได้ประมาณ
บ่ต่ำกว่ายี่สิบยี่สิบห้าหาสามสิบก็มีบางข้อ
อ่าใช่ เจ็ดแปดเท่าของประเทศไทย
ก็สองสองงานนี่ก็ได้กิโลหนึ่งเห็นบ่ในในต้นนี่นี่สิประมาณสิบโลช่วงนี้ต้นละสิบโลสิบโลเฮกตาร์หนึ่งนี่
เห็นอยู่สวยๆเลยเห็นพี่ลง
เออ
ยังไม่ร่วงเลย แต่มันก็
เออใช่อยู่
อ๋อตอนตอนตอนมีดอกก็มีใช่ไหมครับ
เออ
มีเพิ่งเพิ่งร่วงมาเมื่อกี้นะ
คันมาก่อนหน้านี้น้อยหนึ่งแหละสิเห็นเต็มดอกขาวเบิดบางทีแล้วนี่ดอกขาวงามเลย
อ๋อ นี่ นี่ก็ยังเป็น นี่ก็ดอก
เออดียังยังมีอยู่ดอกดอกรุ่นสามแล้วนี่
อ๋อมันมีหลายรุ่นบอกพ่อ
รุ่นสามนี่ออก ออก อากาเฟ่นี่ออกว่าสามรุ่นสี่รุ่น
มาดมวันนั้น คุณนิโคล่ามายังยังเป็นหอมดอก
นี่รุ่นที่สามแล้วนี่
แล้วมันมันเก็บได้ทั้งปีไหมล่ะ
บ่ก็เก็บอยู่ในร้อยวัดข้างล่างมันก็สุกติดๆกันก็
อ๋อ มันก็สุกติดติดๆกัน
เออกลายกันประมาณ
ไม่แล้วเวลาเก็บนี่จ้างคนเก็บอีกไหม
สามสิบวัด โอ
หรือ้ว่า
ยาม
ห้าหกร้อย
มันมี
ยามเก็บไร่ของผมนี่โอ้แถวนี้บ่คนเต็มนะคำๆเลยมันเขาถ่ารอถ่าเอาตาม
คน ต้องใช้คนเท่านั้นใช่ไหมใช้เครื่องไม่ได้
แม่นต้องเลือกอีก
มันไม่ได้คุณภาพ
ต้องเลือกอีก
อ๋อ
ของผมนี่ถ้ามีเม็ดดิบเกินสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะถูกปรับ
อื
อืม
ม
ต้องสุกเท่านั้น
เขาเขาจะมาเขาบางวัดนี่ก็เฉลี่ยอยู่สี่ห้าห้าร้อยคนต่อวัด บางวัดแต่วันเสาร์อาทิตย์นี่แปดร้อยคน
คนคนงานเก็บนะครับ
แม่น
อ๋อ
มานำชาวบ้านแท้เข้ามาหมดวันเสาร์อาทิตย์ก็มีเด็ก เอ่อประถมก็ยังมาเก็บ
เดี๋ยวเดือน ปลาย ปลายเดือนหน้านี่จะออกดอกเปล่าครับเนี่ย
หึ
ถ้าดอกเตอร์แกมาออกดอกเปล่าครับ?
บ่แล้วมันเบิดแล้วดอกเบิดแล้วเบิดแล้วไปไปแล้วนี่ดอกดอก
หมดแล้ว อ๋อ คง ปลายเดือนหน้าถ้ามาก็เป็น เป็นเม็ดแล้วมั้งครับ
เป็นเม็ดแล้ว
เป็น เป็น
เริ่มเริ่มมีเม็ดแล้ว
ครับ
ดอกดอกมันมีกลิ่นไหมพ่อ
แม่นก็มีกลิ่นหอมเกิน
อ๋อมีหอมหอมแบบหอมกาแฟหรือหอมแบบหอมดอกแก้วอย่างเงี้ย
ก็ หอมเออ
หอมเย็นเย็นนี่วะ
เออก็จะประประมาณนั้นน่ะ
รัฐมนตรีมาดูว่ายอมแพ้แล้วสู้ไม่ได้นำเข้าอย่างเดียวเพราะว่า
แล้วต้นมันจะใหญ่ไปกว่านี้ไหม
อไม่ไม่ให้ใหญ่กว่านี้
ผมบ่ให้มันใหญ่
ไม่แล้วเราเราต้องตัดเราต้องเล็มอะไรไหม
การเก็บง่ายไง
แม่ดูดิ
ห้านเฮือนมันบ่
แม่นี่จะมาเบิ่งนี่จะมามาดูสินี่มันเป็นหัวโลดเห็นบ่ครับ
อ๋อนี่ อ๋อหานมันอยู่
อ๋อบ่
จะได้การเก็บด้วยไง
ผมมันน่ะหมายความว่ามันขึ้นมาเพียงนี้แล้วก็เด็ดยอดมันก็มันก็จะเป็นหัวโลดไปเลย
อ๋อ อ๋อ
เออมันเออมัน
ง่ายต่อการเก็บไง
เพราะว่าแนวนี้เนาะ
อ๋อ
คนบ่เข้าใจว่าต้นไม้มา
อืม
เห็นบ่ฮะฮะเห็นบ่
อืมอืม
คำว่ามีมีใบแต่อยู่เทิงข้างล่างบ่มีบ่มีไผริมันดอก
อ่า
เพราะว่าต้นไม้เขากินอาหารเนี่ยเขาจะดูดขึ้นไปยอดก่อน
ทั้งเทิงเออ
ดูดขึ้นไปยอดสุดแล้วเขาจะเลี่ยงทางเทิงมา
ทั้งไตบ่มีหยังบัดนี้
เอ่อทั้งเอ่อบัดนี้ถ้าคันมีใบหยังหลายมีลูกหลายอยู่เทิงๆแล้วทั้งใต้ก็บ่ได้อาหารกินก็ตาย งาก็แห้งก็แดงก็หักเห็นบ่บ่มีงาทั้งเทิง
อืม อืม
เห็นบ่ล่ะแต่ซั่นว่าเอ่อบัดนี้สูตรอันหนึงอีกคือปมน้ำเนาะ
ครับ
อ่า
คันเฮ็ดมันสูงดูดขึ้นสูงเหรอ
อืม
มันก็ดูดได้น้อยปรับแห้งบ่ได้ก็ตามคันเฮ็ดสูงน่ะมันก็
ตามตาม
สารอาหารมันไม่ขึ้นไปข้างบนเออ
มันก็ได้เอา อ่าบัดนี้สารอาหารขึ้นได้น้อย
เออ
ขึ้นได้น้อยก็เลี้ยงแต่ทั้งน้อยมามากก็บ่หลาย
หมากก็อยู่ทั้ง
เอา
ทั้งใต้
มาก็เป็นบ่หลายแล้วสารอาหารมันน้อยก็บ่มีมากหลายลูกบ่จับตาย
ทั้งใต้ทั้งใต้กับบ่หลายบ่ฮอด แสดงว่าอันนี้นี่ลูกมันจะสม่ำเสมอ
ซั่นเป็นว่า เราจะต้องรักษาจังซี่
อืม ๆ
อ๋อ
บ่เข้าใจ
บัดนี้ คันงาหลายใบหลายก็บ่เป็นอีกเขาต้องให้มันมีนี่
ไม่รู้แต่ ไม่แต่
คันนี่บ่ดูสินี่
เราต้องเล็ดออกบ่คะ
ผมตัดทิ่มอยู่ว่าตัดทิ่มเท่าไหร่
อ๋อ ต้อง
กายเครื่อง
ไม่
ต้องเด็ด
ตัดทิ่มเบิดนี่
แต่แต่ที่แต่ที่ไทยมันจะสูงอย่างนี้นะ
ถ้าจะตัดทิ่มเบิดบ่ให้
นั่นมันอาราบิก้าไอ้
มันเหลือก็จะเอาออกเอาออก
โรบัสต้าไง
อ๋อ
ก่อนให้ดอก เอาออกตัดออกก่อนให้ดอกเบิดนี่
ค่ะ
ตัดออกก่อนให้ดอก
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
ตัดก่อนเอ่อตัดออกก่อนให้ดอกเบิดเพราะว่า
ที่นี่กี่ กี่เฮกต้าร์ครับเนี่ย
แล้วตัวนี้วะ
อา
ตัวนี้ประมาณ150
150 เฮกตาร์
ความยาวของเราสามสามกิโล
โอ้โฮ
เออความกว้างก็ประมาณโลโล
เมื่อกี้บอกบอก 500 นี่ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
หนึ่งโลครึ่งเออไว้มีบอลแคบก็มีอ่าโอเคเออ
อืม อัน
พันตลอดเออปีสองพันสิบสองตัวนี้สองพันสิบสามตัวนี้สองพันสิบสี่
อืม อ๋อ
ตัวข้างข้างพูดหนึ่งสองพันสิบห้า
ก็เลยสิบปีหมดแล้ว
อืม
ก็
เลยสิบหมดแล้ว
เลยสิบหมดแหละ
โอ้สิได้
จากจ
100ปี
จากนี่ถึงตรงนู้นประมาณ 3 กิโล
แม่นอีหลีเนาะ เก็บได้ 100 ปีนี่ ใช่จริง ๆ
ตอนแรกผมนึกว่า 500 เมตร
ก็มันตัดลงไปเรื่อยๆไง
โอ้ห้าห้าร้อยเมตรนี่ก็ไกลนะครับ
อาผม
สามกิโล
3 กิโล
อันนี้ลูกอะไร
เออ พี่ไม่
นี่ลูกอะไรต้น กาแฟเหมือนกันเหรอ?
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ต้นที่ยัง คะ ที่มันลูกแดง ๆ นี่ค่ะ
ฮะ.